Action วันนี้ก็สตาร์ทกินข้าว กินข้าวกับอะไรครับ
ไก่
ไก่ทอดครับ บอก เอฟ ซี สิอร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม กินเองด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
แต่แต่ก่อนยังไม่เก่งเพราะว่ายังเด็กอยู่ ตอนนี้โตขึ้นมากินเองแล้ว
อืม อืม
คัน
อืมครับนี่ดูสิครับนี่เคี้ยวด้วย โอ้ข้าวติดครับ
อยู่ข้างนอก
อืม
วันก็จะหลับ
โอเคครับ วันนี้สตาร์ทขอกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนครับ อ๋อ